ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับหรือว่า SwordArtOnlineMemoryDefrag นะครับก็วันนี้นะครับมีการอัปเดตข่าวสารนะครับครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ คงไม่มีอะไรต้องพูดแล้วนะท่านผู้ชม ถามว่าทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้เหรอคือ เออโอเคครับก็คืออยากจะบอกว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยคือเป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายนะครับของเกมนี้เนาะก็ เออ คือผมยังอยากจะบอกว่าคือผมอะก็เตรียมใจมาแล้วว่าเออแบบเกมเนี้ยมันจะปิดเร็วๆนี้นะแต่ว่าผมก็ไม่นึกว่าเออแบบมันจะปิดเร็วขนาดนี้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็เออ การอัปเดตครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายนะครับของเกมนี้เนาะก็เออ คือท่านผู้ชมคงไม่รู้หรอกว่าตอนนี้อาการของผมเป็นยังไงนะที่ได้เห็นเกมที่อ่าผมเล่นจนแบบ จนมันจากไปอย่างเนี้ยคือตอนเนี้ยคือผมขอเล่าก่อนว่าคือตอนผมกลับบ้านมาหลังจากการถ่ายเออเกมแวนการ์ดเสร็จอะคือผมยังจะบอกว่าพอผมกลับบ้านมาใช่ไหมแล้วผมก็เจอข่าวสารเนี้ยออกมา ผมก็ทำตัวไม่ถูกเลยเว้ยท่านผู้ชมจริงๆอันนี้คือผมบอกตรงๆเลยนะผมทำตัวไม่ถูกนะครับว่าเออแบบเกมนี้มันจะกำลังปิดตัวจริงๆหรออะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะคือ คือผมอยากจะบอกว่าผม อ่ะไปสงบสติกับเพื่อนอะประมาณหนึ่งชั่วโมงอะแล้วตอนนี้คือ สี่โมงสามสิบแล้วอ่ะคือตอนแรกอะคือผมอะกลับมาเออแบบดีใจว่าเออแบบมีการอัปเดตแล้วนะอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะแล้วก็ สรุปก็คือผมไปเห็น patch note นี้มานะครับซึ่ง patch note เนี้ยนะครับเขาบอกว่าอ่าเรา Sword Art Online Memory Defrag นะครับกำลังปิดตัวลงนะครับก็อ่าผมขอบอกตรงส่วนนี้เลยก็แล้วกันเนาะก็ วันที่สามสิบสิงหานะครับเกมนี้จะไม่มีให้เล่นอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Sword Art Online เนาะก็กำลังปิดตัวลงนะครับก็เกมนี้นะครับก็มีการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายนะครับของเกมนี้เนาะก็เอ่อใครที่ อยากจะมาเล่นครั้งสุดท้ายก็กลับมาเล่นได้นะครับนะก็มีการอัปเดตมาทั้งหมดสองตู้นะครับแล้วก็มีการอัปเดตมาสอง dungeon นะครับซึ่งทั้งสอง dungeon นี้นะครับก็อยู่ถึงเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งไอเดือนกรกฎานะครับขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมนะก็คือตอนแรกอ่ะคือผมก็กลับมาแบบ กลับมาโทรหาเพื่อนก่อนเลยว่าเออแบบ แล้วก็ร้องไห้ใส่เพื่อนอะนะคือแบบคือ ท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมคือผมแบบผมเป็นคนที่แบบว่ารักเกมนี้แบบรักรักแบบรักสุดหัวใจอะคือแบบอ่าเติมเกมเนี้ย ไม่ต่ำกว่าพันหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมนะเออฮะก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็อย่าให้ เสียใจเบรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวร้องไห้ไปเนี่ยก็เดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องอีกนะครับอ่ะโอเคครับ ก็อัปเดตครั้งสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะมีตู้มาทั้งหมดทั้งหมดสองตู้ด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นอ่าตู้อ่าของตัวละครไร้ธาตุนะครับ ก็คือจะเป็นคิริโตะกับอาสนานั่นเองนะครับ แล้วก็ตู้ที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นตู้ของรีฟานะครับ ซึ่ง skill ทั้งสองตู้เนี้ยก็คือมันเหมือนกันเลยนะครับนะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่การอัปเดตกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับอ่ะเรามาดูที่ตู้ของตัวละคร เก่านะครับที่ทำใหม่กันก่อนเลยนะครับ ก็คือจะเป็นคิริโตะนะครับ แล้วก็อาสึนะเนาะก็อ่าสองตัวละครนี้นะครับคิริโตะก็จะเป็นดาบคู่แน่นอนนะครับ ส่วนอาสึนะก็จะเป็น rapier เนาะก็อ่า นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันดีกว่านะครับ ก็เมื่อทำการใช้ skill นะครับ จะมี heal นะครับให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เมื่ออ่าเมื่อทำแล้วก็มี skill ปิดฉากด้วยนะครับสำหรับตู้นี้เนาะก็อ่าคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ว่าคือ skill ปิดฉากของตู้เนี้ยคือเขาจะทำใหม่ไหม ถ้าเขาไม่ทำใหม่เนี่ยคงต้องบอกว่าเป็นตู้ที่แบบว่า skill ปิดฉากที่อ่าก๊อปกันมาที่สุดเลยนะครับนะโอเคเนาะก็ส่วนลิงก์นะครับคิริโตะนะครับจะเป็นลิงก์โจมตีนะครับอาสนะก็จะเป็นลิงก์ mana นั่นเองนะครับ ก็อัพเลเวลหนึ่งร้อยนะครับไม่มีนะครับอืมนะครับอัพเลเวลหนึ่งร้อยไม่มีนะครับ หรือว่ามีว่ะอันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อ่า เท่าที่ผมสังเกตมานะ ไม่มีนะครับสำหรับอัพเลเวลหนึ่งร้อยนะ ก็ปกติเลยนะครับ ก็ เป็นตู้ส่งท้ายแหละนะครับนะ ก็ ตู้ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตู้ของรีปาเนาะซึ่งตู้ของรีปาก็เป็นตู้ที่ skill เหมือนกับตู้ของคิริโตะกับอาสึนะเลยนะครับ แค่เปลี่ยนธาตุเฉยๆนะครับ ซึ่งรีฟาจะเป็นของ เอ แอล โอ นะครับ ส่วนอ่าคิริโตะกับอาสึนะก็เป็นของ เอส เอ โอ ใช่ไหมซึ่งตู้ของรีฟาก็ก็เนี่ยแหละครับนะ เป็นของ R A แอล โอ เนาะก็จะเป็นของดาบอ่าเป็นดาบเดี่ยวธาตุ ลมนะครับอืม skill ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับอืมนะก็มีการลดราคาด้วยนะครับ จากเมื่อก่อนนะครับ step ที่สามนะครับคือเขาจะลดอ่าเท่าไหร่ คือเขาจะลดอ่าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเดี๋ยวนี้นะครับเขาลดเหลือที่อ่าสี่สิบเมตรนะครับอืมแล้วก็ step ที่สี่ก็ลดห้าสิบเมตรนะครับ step ที่ห้าก็ลดห้าสิบเมตรเช่นกันนะครับ ก็การันตีตัวละครหกดาวไปเลยนะครับ ในตู้นี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับอ่ การอัปเดตตู้นะครับ ก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ dungeon นะครับ ซึ่งจะเป็น dungeon ส่งท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการแลกของนะครับ ซึ่งการแลกของอะไรพวกนี้คือเราต้องไปดูในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ คือซึ่งตู้ใหม่จะอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะนะครับ อืม ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ trick ก็คือบอสนะครับจะเป็น หกดาวนะครับเฉยๆเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับบอสเนาะก็ มี story gift มาให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็เป็นการส่งท้ายนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ นะก็มีประมาณนี้แหละนะครับนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมี quest ให้นะครับ แล้วก็มีเหมือนกับ drop ใน dungeon ด้วยนะครับ เป็น solo event นะครับอ่ะส่วนต่อไปก็จะเป็นพวก multiplayer event นะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บ อี พี นะครับ เพื่อเอาไปแลกของเนาะนะครับ ซึ่งอ่า what is the event อี พี นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของอ่าการแลกอะไรอย่างอยู่อย่างนี้มากมายนะครับนะก็ trick อ่า trick ก็บอสนะครับจะเป็นธาตุดินนะครับ ก็ให้เอาตัวละครธาตุลมลงไปนะครับ แค่นั้นแหละนะครับสำหรับดันนี้เนาะนะครับ ก็ได้ได้รับบัตรบอสมาด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเคครับ มาอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าโอเคเนาะ อ่าโอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้อ่ามีพี่คนหนึ่งเขาทักมาเนาะก็ไม่ต้องสนใจนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ patch note นะครับ ซึ่ง patch note อันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับเป็น patch note สุดท้ายนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็ด้วยก็เนื่องเนื่องด้วยนะครับอ่าเขาบอกว่าเนื่องด้วยอ่ามันจะมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ที่จะต้องทำให้เกมนี้ปิดลงนะครับ แล้วก็เอ่อ คือจะพูดว่ายังไงดีอะคือมันมันก็พูดไม่ออกอะนะท่านผู้ชมครับ ก็เอ่ออย่าให้ผมร้องไห้อีกเลยนะ เดี๋ยวจะพูดไม่รู้เรื่องอีกนะครับ อืมนะ ก็ตอนนี้คือมีเพื่อนมาคุมสติอยู่นะครับ <laughs> นะคือ ไม่ไหวจริงๆนะท่านผู้ชมครับ คือถ้าให้ให้ผมอ่าอัปเดตไปคนเดียวอะไรพวกเนี้ย แบบว่าไม่มีเพื่อนอยู่เนี้ยคือ ทั้งคลิปอะเออง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็น patch note นะครับสามพัฒนาเนาะก็อ่ามีการปรับปิด เกมนะครับ วันที่ สามสิบ นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าประมาณวันที่อ่ายี่สิบห้า นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ จะไม่มีเกมนี้นะครับใน Play Store นะครับ หรือว่าในเซิร์ฟต่างๆนะครับ จะไม่มีแล้วนะครับสำหรับอ่าในแอปนะครับ ก็อ่าวันที่ สามสิบ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ patch note การอัปเดตนะครับ ก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็อ่าคือผมยังพูดว่าขอบคุณไม่ได้นะ คือเดี๋ยวผมต้องไปพูดขอบคุณอ่าในคลิปเปิดกาชาเนาะว่าขอขอบคุณว่าเออแบบอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับอ่าการอัปเดตในวันนี้นะครับ ถ้าอ่า ผมรู้สึกแบบว่าเอ่ออ่อนแอไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็พอดีว่าคือ มันก็แบบนะ คือมัน กระทันหันเกินไปจริงๆนะครับสำหรับการปิดแบบนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อติดตามการ อะไรดีอ่ะท่านผู้ชมคือ จะจะบอกว่าการอัปเดตข่าวสารเกมนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันจะใกล้ปิดตัวลงแล้วนะครับ ก็ ผมลืมบอกนะว่าตู้นี้นะครับจะถึง วันที่ สามสิบ เดือนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าคงอาจจะมีอัปเดตอะไรมาอีกนั่นแหละนะครับนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะก็ ขอฝากเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็กดไลค์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อติดตามการ อัปเดตข่าวสารนะครับของเกมอื่นๆนะครับ ในอนาคตนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับบ๊ายบายครับช่วยเก่งครับผมบ๊ายบายจ้า